อ๋อเราโชคดีที่ได้มีภาษาไทยใช้ เพราะงั้นวัยรุ่นยุคใหม่ควร อนุรักษ์เอาไว้ โย อ๋อผมยกเอาความเป็นไทยเอาเข้ามาเขียนในราม เพื่อให้ทุกท่านได้สดับฟังและประจักษ์ในนาม ได้โปรดให้เอ็นดูภาษาเราอย่างที่เอ็นดูท้องฟ้าสีคราม แล้วก็ควรใช้ภาษาให้ถูก เพื่อให้ภาษาไทยนั้นมันยั่งยืนนาน ไม่ควรจะมั่วหรือโยงไปในทางหยาบคาย การใช้ภาษาให้ถูกจริง ๆ แล้วมันก็ช่างง่ายได้ แค่อ่านหนังสือให้เกินวันละ7บรรทัดแค่เนี้ยง่ายจะตาย และจงอนุรักษ์ภาษาของเราเอาไว้ให้ถึงข้างในจิตและก็กายอ๋อเพราะงั้นควรภูมิใจไม่ใช่คิดแต่ทำลาย และยังมีพยัญชนะบวกกับสระให้เลือกใช้ต้องมากมาย มันคือคำศัพท์ที่ได้บัญญัติให้ท่านได้หยิบใช้อ่ะเพราะฉะนั้นควรรักษาเอาไว้ต่อให้ตัวเจ้าต้องมลายอ๋อแล้วภาษานั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่มีให้เจ้าใช้ตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ควรส่งต่อภาษาให้เหมือนที่บรรพบุรุษได้ทำไม่ว่าจะตอนต้นหรือว่าปลายอ่ะเพราะงั้นควรยืดอกรับไม่ใช่มัวแต่เขินหรือว่าอาย นั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เจ้าต้องภูมิใจจวบจนฟ้าสิ้นดินทลาย โย โยภาษาไทยเรานั้นมีความดีมากมาย คือการสลับเป็นกลอนหรือเป็นกวีก็ช่างง่ายได้ที่ไม่เหมือนภาษาอังกฤษต่อให้พยายามแทบตายก็ไม่อิสระเท่าภาษาเราเลยเพราะภาษาเรานั้นมีคำคล้องคำเชื่อมแล้วก็อีกมากมาย เพราะงั้นควรพยายามอนุรักษ์เอาไว้อย่าให้ต้องเป็นที่น่าเสียดายอย่าให้เหล่าบรรพบุรุษที่ท่านต้องยอมพลีกาย เสียใจไปเลยและหลายๆคนอาจจะมองภาษาไทยแล้วมันเชยแต่ลองนึกดีๆคำศัพท์ที่มีไว้บัญญัติมีคำลงท้ายที่สวยงามเอิงเอย